อ่ะอีกเพลงนึงล่ะ
มีไหมซิงเกิลใหม่มีไหมตอนนี้ฮิตฮิตมีไหมเกล
Chicken Banana ไงเกล
Chicken banana
เออจังหวะกลองให้ตรงหน่อยเนาะจังหวะ
วาง
ขอหน่อยจ้ะสอนปิงปองเต้นหน่อยได้ไหม
เกลเกลเกลตรงนี้
Chicken banana
อ่ะ
อันนี้บ้านยา
ใช่ไง
มา
เอาลูก
Chicken banana
ตอนนี้คุณน้าขยับให้ก่อนลูก
Banana Chicken banana ไป chicken banana อือ chicken banana อ๋อ chicken banana
นี่มันรายการอะไรเนี่ย
เหงาเหงา chicken banana chicken banana chicken banana here we go chicken
อ่ะทุกคนพร้อมกัน Chicken Banana ค่ะ
Banana อันไหนไก่
Banana
Chicken banana
Chicken banana Chicken
เออไป chicken แล้วก็ไหนกล้วย
กล้วย
เลย
Banana
เป็นยังไงอาดาราสาว อย่างนี้คือไก่ แล้วไก่มีท่าอื่นไหมอ้าว
ไอ้บานา